สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 นะครับของเดือนสิงหาคม และนับเป็นสัปดาห์ที่ 32 ของนวัตกรรมเกษตร 52 สัปดาห์แล้วนะครับ สภาพส้มโอระยะนี้เป็นระยะที่สีของเปลือกส้มโอเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเขียวอ่อนแล้วนะครับ ไปดูต่อมน้ำมันก็จะมีการขยายตัวเต็มที่นะครับ แล้วก็มีความใสเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าไปกดที่ก้นผลนะครับบริเวณกลางก้นผลเนี่ยก็จะมีความนิ่มไม่แข็งและไม่ต้านมือแล้วนะครับแปลว่าตอนนี้ส้มโอของเราเนี่ยพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ สำหรับพืชชาวสวนครับที่ต้องการให้ส้มโอเนี่ยมีรสชาติหวานฉ่ำนะครับมีคุณภาพที่ดีขึ้น และให้จำหน่ายในราคาที่สูงขึ้นครับตอนนี้ต้องพ่นปุ๋ยเคมีทางใบที่มีธาตุตัวท้ายหรือตัวโพแทสเซียมสูง อย่างเช่นสูตร 13 0 46 และควรใช้ปุ๋ยตัวท้ายสูงพวก 0 0 60 คือตัวโพแทสเซียมคลอไรด์แทนการใช้พวกสูตร 0 0 50 หรือโพแทสเซียมซัลเฟตนะครับเพราะว่าเราต้องการส้มโอให้มีความหวานฉ่ำมากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้ครับพืชชาวสวนต้องงดการพ่นสารเคมีที่ป้องกันกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดแล้วนะครับเพื่อไม่ให้มีสารเคมีตกค้าง เพราะว่าในธรรมชาติของส้มโอนั้นเนี่ย เมื่อแก่แล้วเนี่ยมักจะไม่มีโรคหรือแมลงศัตรูพืชเนี่ยรบกวนอยู่แล้ว และในขณะเดียวกันครับไม่ควรใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ใดๆในช่วงที่มีการเก็บเกี่ยวหรือในระหว่างของการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ